อย่างน้อยก็สิบช่วงตึกนั่นแหละ สามารถเข้าคนได้ราวๆหนึ่งแสนคนเลยทีเดียวนะ
พวกท่านอาจจะมองสิ่งที่ผมทำแล้วพูดว่า อ๋อแน่ละ ก็พวกนี้เป็นสัตว์ ฆ่ากันเองมาเป็นศตวรรษแล้ว แต่ความจริงก็คือ ผมไม่ใช่สัตว์ร้าย ผมเป็นมนุษย์ เหมือนกับพวกท่าน ไม่ว่าท่านจะชอบหรือไม่ ที่ผ่านมาเราพยายามจะอยู่ร่วมกัน แต่กลับถูกสงครามขยี้ ขยี้เราทุกคน สงคราม ที่ก่อขึ้นโดยผู้นำของเราเอง แต่ใครล่ะ ที่ให้ระเบิดกับฝ่ายเซิร์ฟ ให้รถถังโครเอตให้กระสุนพวกมุสลิม มาฆ่าลูกหลานของพวกเราเองก็รัฐบาลในโลกตะวันตกที่ขีดเส้นแบ่งดินแดนเรา บางครั้งด้วยหมึกและบางครั้งก็ด้วยเลือด เลือดของประชาชนเรา แล้วยังส่งผู้รักษาสันติภาพมาขีดเส้นชะตาของพวกเราอีก เราไม่สามารถยอมรับสันติภาพที่มีให้แต่ความเจ็บปวด ความเจ็บปวด ที่ผู้รักษาสันติจะต้องรู้รสบ้าง ทั้งลูกเมีย บ้านช่องและโบสถ์ ทีนี้พวกท่าน จะได้รู้ และเข้าใจสักทีว่าน่าจะให้เราได้ตัดสินชะตาของเราเอง ขอพระเจ้าทรงปราณีทุกคน
ถ้าเป็นชายแดนบอสเนียเขาก็กลับไปซาราเจโวไม่ได้จัดการมาเลยพวกเรา
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ไปที่นั่นหรอกนะ เขาตั้งใจจะให้เราเจอเทปนี่หลังจากที่เกิดระเบิดแล้วอะสินี่ไงผู้รักษาสันติภาพสมควรได้รู้รสผู้รักษาสันติภาพไม่ได้อยู่ในบอสเนียแต่อยู่ในยุโรปกับสหรัฐ จะมีการเซ็นสัญญาอะไรสัก